สวัสดีค่ะจิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกัน วันนี้วันที่ สิบสี่ December นะ แล้วก็มาเริ่มวิเคราะห์กันที่ Time Frame Daily นะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐหรือว่าดัชนี ซี พี ไอ ที่หลายคนรอคอยนะคะ น่าจะทำให้เทรดมันเลยทีเดียวเนาะในช่วงข่าว แล้ววันนี้นะคะตัวนั้นบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าเป็นตัวตัดสินดอกเบี้ยของการประชุมของเฟดคืนนี้นะคะตีสองรออีกทีหนึ่งนะคะ กว่าข่าวจะมานะคะ ก็ มาดูแนวโน้มราคาทองคำกันหน่อยว่า มีโอกาสที่จะขึ้นต่อหรือว่ามีโอกาสจะย่อก่อนข่าวมานั่นเองนะคะ โอเค Time Frame Daily นะทุกคนกรอบราคาตอนนี้ชัดเจนเลยอยู่ที่ หนึ่งแปดศูนย์เก้าจุดแปดเก้า นะคะ support ข้างล่างนะคะ อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดจุดสี่ศูนย์ เมื่อวานข่าวกระชากขึ้นไปทะลุกรอบของด้านบนแล้วนะคะ แล้วก็ ยังไม่ได้เซตเป็นกรอบใหม่นะ แต่ว่าใน Time Frame ย่อยน่าจะเป็นกรอบของ Time Frame ย่อยเนาะ โอเค วันนี้แท่งราคาที่ Time Frame Daily นะคะ ดูพยายามกลับเข้ามาในกรอบ Daily เนี่ย จะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูสัญญาณอื่นเนาะ ไอตัว Red Dot นี้มาแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าอย่างที่เราเห็นแต่เมื่อวานเมื่อวานก็มานะคะ แต่ข่าวก็กระชากขึ้นไปนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ Red Dot ที่มาอาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่า เฮ้ย ฝั่งนี้เนี่ย เยอะเยอะ <laughs> ฝั่งข้างล่าง ฝั่งข้างล่างยังไม่มา Blue Dot ก็ ต้องติดตามดูนะคะว่าในช่วงก่อนข่าวมาเนี่ย ไอตัวแรงขายจะฟื้นบ้างหรือเปล่า หรือว่าแรงซื้อจะตกแรงๆหรือเปล่า ถ้าถ้าตกแรงๆได้ก็มีโอกาสที่ราคาจะย่อตัวลงมาก่อนได้นั่นเองนะคะ เป็นลักษณะเหมือนกับ เทขายทำกำไรก่อนข่าวจะมาอีกรอบนึงนั่นเองนะคะ เป็นมุมมองทางเทคนิคของ Daily นะ Blue Dot ยังไม่มาก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะย่อตัวลงต่ำได้นะคะ แต่ว่าได้ระดับไหนเนี่ยต้องไปเช็คกันก่อน แรงซื้อแรงขายของ Time Frame Daily วันนี้นะคะ แรงซื้อพักตัวแรง แรงขายไม่มีนะคะ ก็เป็นลักษณะการ sideway รอข่าวนั่นเอง แต่ความหวังว่า ราคาจะกดลงมาต่ำกว่า หนึ่งแปดศูนย์เก้า นั้นยังคงมีนะคะ ในในมุมมองของ Time Frame Daily มาดูสี่ชั่วโมงนะ วันนี้ที่อยู่ข้างนอกนะทุกคนเสียงดังๆ <laughs> โอเค มาดู Time Frame สี่ชั่วโมงนะคะก็ด้านกรอบด้านบนนะเซตตัวเป็นกรอบใหม่นะคะ high ใหม่ ที่ หนึ่งแปดสองสี่จุดสี่ศูนย์ ด้านล่างยังไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นไอตัว resistance หนึ่งแปดศูนย์เก้า เนี่ย turn มาเป็น support นะ ตอนนี้ราคากำลัง test support นี้นะคะ ก็ติดตามดูว่าจะหลุดหรือเปล่านั่นเองนะคะ อีกไม่กี่อึดใจ สิบหก นาที ถ้า สิบหก แท่งถัดไปเริ่มปิดใต้ หนึ่งแปดศูนย์เก้า มีความหวังนะคะ ว่าราคาจะย่อตัวลงต่ำกว่านี้หรือ ที่นักลงทุนจะเทขายทำกำไรก่อนนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นลักษณะดังที่ว่า เลเวลถัดมาของ support ของคุณอยู่ตรงไหนนะ เห็นระยะใกล้ๆ ถ้าเป็นมุมมองที่ time frame สี่ชั่วโมงก็คือตรงนี้นะคะ หนึ่งเจ็ดเก้าหกจุดสี่ศูนย์ นะคะ อันนี้คือเลเวลถัดมาในกรณีที่เขากลับเข้ากรอบ หนึ่งแปดศูนย์เก้า สำเร็จนะคะ โอเค และถัดลงมาอีกนะคะ คือระดับเลเวลนี้ จริงๆ ใกล้ๆตรงนี้มีนะ หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็ถัดลงมาอีกเนี่ย ก็เป็น Daily Low ไปเลย หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ หรือว่ากรอบล่างของ Time Frame Daily เลยที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดจุดสี่ศูนย์ นะคะ วันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านล่างนั้นค่อนข้างไกลอยู่ทีเดียวนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ดูทีละเลเวลของ support ก่อนเนาะ เพราะว่า ราคามันยังเป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างแข็งแรงอยู่แม้ว่าจะ over มากนะคะ แต่ข่าวเนี่ยมันก็เป็นตัวหลักในช่วงนี้ที่เป็นตัวกระตุ้นราคานั่นเองนะคะ ในกรณีที่หลุดกรอบ Daily ลงมานะคะ ระดับเลเวลถัดมาของ support สำคัญอยู่ตรงนี้อีกนะคะ หนึ่งเจ็ดหกสี่จุดเก้าหนึ่ง นะคะ และก็สุดระยะสวิงรายวันด้านล่างวันนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ โอเค เห็นข้างล่างแล้วล่ะ แต่ หลุดแถวนี้ให้ได้ก่อนเถอะนะ ถึงจะมามองข้างล่างเนี่ย ก็คือหลุดบริเวณ หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง ให้ได้ก่อนเถอะนะ โอเค ทำไมถึงบอกว่ามีโอกาสลง เอ่อ เทขายหรือว่าย่อตัวเนี่ย เพราะว่าเราเห็นสัญญาณเรดมาแล้วก็ เห็นแรงซื้อมันเริ่มตกอะค่ะ แล้วมันเริ่มกลับกลับเข้าไปข้างในกรอบ daily นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีย่อตัวลึกกว่าเมื่อวานก็เป็นได้นั่นเองนะคะ ก็เช็คทีละเลเวลเหมือนที่บอกไป และ Blue Dot ยังไม่มานั่นเอง แรงซื้อแรงขาย time frame นี้นะคะ แรงซื้อไม่มีแรงขายก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน <laughs> โอเค มามาดู เอช หนึ่ง หน่อย เอช หนึ่ง ตอนนี้ราคาบีบตัวอยู่ในกรอบแคบๆ ซึ่งแคบมากระหว่าง หนึ่งแปดหนึ่งสาม กับ หนึ่งแปดศูนย์หก นะคะ ก็บีบไปบีบมาอยู่ ว่าจะหลุดไปทางไหนดี เราก็ลุ้นตรงนี้แหละ กลับเข้าใต้ หนึ่งแปดศูนย์เก้า เนี่ย เราก็ เอ่อเชียร์ให้เขาหลุด support หนึ่งแปดศูนย์หก แล้วย่อตัวลงต่ำกว่านี้นั่นเองนะคะ อันนี้คือ ไม่รู้ไปตามแรงเชียร์หรือเปล่า แต่ว่าลักษณะทางเทคนิคมันบอกอย่างนั้นนั่นเองนะคะ ก็ก่อนข่าวมาช่วงเย็นตลาดนิวยอร์กยังไม่มีข่าวอะไรสำคัญมากระตุ้นเนี่ย ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่เหมือนกันนั่นเอง สามสิบ สามสิบกำลังราคากำลังลงไป test อี เอ็ม เอ ห้าสิบนะ ก็เหมือนที่มุมมอง เอช หนึ่ง นั่นแหละนะครับลุ้นหลุด หนึ่งเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เฮ้ย ขอโทษ หนึ่งแปดศูนย์หก เริ่มสับสนนะคะ ช่วงนี้ราคาทองคำมันแบบอยู่ในระหว่าง หนึ่งเจ็ด กับ หนึ่งแปด เนี่ย พูดตัวเลขไม่ถูกเลยทีเดียว สิบห้า นี่เห็นการบีบตัวของราคาหนักมากก็คือไซด์เวย์หนักมากนั่นเองนะคะ ก็ลุ้นเอาอีกทีหนึ่งเนาะว่าให้หลุดเข้ามาข้างใน หนึ่งแปดศูนย์เก้า นะคะ แล้วก็ ถ้ามีการเทขายทำกำไรของนักลงทุนก่อนช่วงข่าวมาจริงๆ ก็ให้เช็คทีละระดับของ support ที่บอกไปอ่าทีนี้มาเช็ค resistance ด้านบนเพราะว่าตอนนี้ เอ่อพี่พร้อมจะขึ้นมากเลยนะคะ ว่าตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานเนี่ยก็ทำให้นักลงทุนค่อนข้างจะคลายใจดีใจมากเลยนะคะ ว่ามีความหวังมากว่าคุณลุงพาวเวลเขาจะ ลดดอกเบี้ยตามที่บอกเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจมันส่งเสริมกันโดยเฉพาะตัวเลขของเงินเฟ้อนะคะ มันลดลงนั่นเองนะคะ เขาก็แบบว่าเฮ้ยตลาดก็ดีใจไปล่วงหน้าทั้งๆที่ลุงยังไม่ได้ลดเลย <laughs> ก็มารอดูคืนนี้แหละว่าจะลดหรือเปล่าลดเท่าไหร่ ลุงไม่ลดนะจริงๆแล้วลุงขึ้นนะแต่ลุงแค่ขึ้นน้อยนะคะโอเค มาดูเลเวลถัดมาของ resistance ด้านบนนะคะ resistance สำคัญนะคะถัดจากกรอบด้านบนของ daily ที่ หนึ่งแปดสองสี่ นะคะ เลเวลถัดมาคือบริเวณนี้ แถวนี้เราจะเจอ resistance ย่อยค่อนข้างยิบย่อยแล้วนะ หนึ่งแปดสามสาม นะครับ ถัดจาก หนึ่งแปดสองสี่ มาเป็น หนึ่งแปดสามสาม ขึ้นไปอีกล่ะ เพราะว่าวันนี้สุดระยะสวิงข้างบนก็ไกลไกลเลยทีเดียวทุกคนเห็นไหมตาจะบอดอยู่แล้วเล็งกันตาจะบอดเลย แปดสามสามแล้วนะ ถัดขึ้นมาอีกนะคะเลเวลสำคัญของ resistance นะคะถ้าวันนี้ข่าวจากกระชากขึ้นไปข้างบนก็ นี่ ถัดมาอีก แปดสี่สี่ ถึงหนึ่งแปดสี่ห้านะแล้วก็ไปดูโน่นเลย แถวนี้ resistance เยอะค่อนข้างเยอะสุดระยะสวิงรายวันด้านบนไปเลยที่ หนึ่งแปดหกแปดจุดสี่หนึ่ง นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็คืนนี้ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่า คุณลุงนะคะจะเอายังไงนะคะแต่ตลาดก็ค่อนข้างคาดการไว้นะคะว่าคุณลุงจะขึ้นดอกเบี้ยที่ห้าสิบ bias point นะคะซึ่งตลาดคาดการไว้แล้วถ้าคุณลุงขึ้น ห้าสิบ bias point จริงๆนะคะนักลงทุนเขาจะไปเล่นเรื่องใหม่นะเขาจะไปเล่นเรื่อง dot plot นะคะก็คือแผนการขึ้นดอกเบี้ยระยะยาวของเฟด แผนดอกเบี้ยไม่ใช่แผนการขึ้นแผนดอกเบี้ยระยะยาวของเฟดแล้วก็ตัวของเอ่อเขาเรียกว่า economic projection นะคะก็คือมุมมองแนวโน้มเศรษฐกิจปีหน้าของเฟดนั่นเองนะคะเขาจะไปเล่นเรื่องนั้นนะคะถ้ามุมมองดี คุณลุงสบายใจนะคะ ตัวทองคำก็อาจจะขึ้นได้แล้วดอลลาร์ก็จะอ่อนนะคะ แต่ว่าถ้าคุณลุงยังคงกังวลเนี่ยก็ให้ระมัดระวังนะคะ ว่าสินทรัพย์เสี่ยงจะโดนเทนะคะ ถ้าสินทรัพย์เสี่ยงโดนเท ตัวดอลลาร์จะแข็งนะ ทองคำก็อาจจะถูกฉุดลงได้นั่นเองนะคะ โอเคเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้ แล้วก็เจอกันนะคะ ตอนตีสองนะ เดี๋ยวจะ เอ่อมารอเทรดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มันมากนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย